นี่เปิดคลิปมาแบบนี้เห็นพี่ยิ้มแบบนี้พี่บอกเลยนะฮะว่าคลิปนี้เนี่ยพี่จะมาแนะนำวิธีการได้ skin แบบฟรีๆกันด้วยทุกคนนะฮะบอกเลยนะฮะว่าได้แบบ 100% อย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นโค้ดในงานแข่ง AWC 2021 นั่นเองนะฮะตามภาพพื้นหลังเลย skin นี้เป็นหนึ่งใน skin ที่แจกฟรีนะฮะเพราะว่ามันมีการแจกฟรีรวมทั้งสิ้นเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า 31 skin ด้วยกันนะฮะมีเยอะมากๆโดยฉะนั้นเนี่ยดูคลิปนี้ให้จบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะฮะใครอยากได้โค้ดเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาโค้ดมาลงให้ในช่วงถัดไปโอเคปะทุกคนตอนนี้เนี่ยพี่พาทุกคนมาอยู่กันในเพจ Garena ROV Tournament นะฮะใครสามารถอยากรู้ข่าวสารเนี่ยก่อนพี่เนี่ยสามารถเข้ามาในเพจนี้ได้นะฮะพิมพ์ภาษาอังกฤษอย่างที่เห็นไว้ต้นเพจเลย ก็พิมพ์เข้ามาง่ายๆนะฮะเพจนี้เนี่ยได้สรุปไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะว่าเขาเนี่ยจะเพิ่มโค้ดไปอีกชุดนะฮะซึ่งโค้ดนี้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับผู้ดู คือผู้ดูคือใครคือพวกเราทั้งสิ้นนะฮะขอแค่เราเนี่ยเข้าไปดูการแข่งขัน Garena World Asia นะฮะก็คือ AWC 2021 ตามลิงก์ที่พี่ได้ให้ไว้ด้านล่างนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ของไอตัว YouTube ของ Garena ไว้นะฮะให้เราเข้าไปดูเวลามันมีการถ่ายทอดสดของ AWC 2021 ซึ่งจำนวนการดูเนี่ยมันจะขึ้นให้ตามลำดับนะฮะอย่างแรกเนี่ยซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 11 ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูนะฮะว่ามันมีการแจกอะไรบ้าง ซึ่งตามรูปเนี่ยก่อนที่เราจะไปดูรูปว่ามันมีแจกอะไรบ้างรายละเอียดสรุปเนี่ยพี่ขออธิบายตามข้อความด้านล่างก่อนนะฮะในวันที่ 11 นี้เนี่ยกรกฎาเนี่ยตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนะฮะทุกคนจะมีการแจกอยู่ทั้งหมดเนี่ย4ลำดับ ซึ่งลำดับแรกเนี่ยต้องบอกก่อนนะฮะว่าคนดูเนี่ยพร้อมกันเนี่ยทุกช่องทางจะอยู่ที่ 50,000 คนนะตามภาพที่เห็นนะฮะพอคนดูเนี่ยครบ 50,000 คน มันจะปลดล็อกกิจกรรมนะฮะทุกคนพอปลดล็อกไอเทมโค้ดนะฮะเอฟเฟกต์วาร์ปแห่งไฟเนี่ย7วันมูลค่า 35 บาท ซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะนำมาแจกฟรีนะฮะขอแค่คนดูดูครบ 50,000 คนเท่านั้นนะฮะ ต่อไปนะฮะทุกคนคนดูเนี่ยพอทุกช่องทางนะทุกคนอาจจะสงสัยว่าช่องทางไหนบ้างครับพี่ มันมีทั้งช่องทางอย่างแรกเลยก็คือทาง YouTube ของ Garena 2เนี่ยก็จะเป็น Garena ROV Tournament ก็คือไอเพจนี้แหละ แล้วก็3เนี่ยดูได้ทางในเกมของ Garena หรือว่าเกม ROV นั่นเองฮะทุกคน ช่องทางไอทั้ง 3 ช่องทางเนี่ยมันจะมารวมกันนะฮะพอคนดูรวมครบ 50,000 มันก็จะแจกเอฟเฟกต์ไอตัววาร์ปแห่งไฟแต่พอครบ 100,000 คนดูเนี่ยมันจะแจกคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยทั้งหมด 5 ชิ้น ซึ่งพี่ต้องขอบอกนะฮะให้ทุกคนเนี่ยกดติดตามช่องพี่ไว้เพราะว่าประมาณตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นๆเนี่ยพี่จะลงโค้ดทุกโค้ดนะฮะมันมีโค้ดทั้ง skin ฟรีแล้วก็โค้ดฮีโร่ฟรีแบบ 100%ด้วย ให้ทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวพี่ลงโค้ดไว้ให้ทุกคนได้อย่างแน่นอนฮะแล้วก็การุณาเข้ามาดูคลิปกันเร็วๆด้วยนะฮะไม่นั้นเนี่ยช้าหมดอดไม่รู้ด้วยนะพี่บอกก่อน แล้วก็ต่อไปเนี่ยคนดูพอทุกทั้ง 3 ช่องทางที่พี่อธิบายนะฮะมันครบ 150,000 คนเมื่อไหร่เนี่ยไอเทมที่ปลดล็อกก็คือโค้ดบัตรกันดาวลดเนี่ยก็คือเวลาเราแพ้ใช่ไหมไอบัตรนี้แหละจะช่วยแบบกันไม่ให้ดาวเราลดแต่เมื่อเราได้ MVP เท่านั้นนะทุกคนก็คือมันจะป้องกันเฉพาะคนที่ได้ MVP สำหรับผู้แพ้นั่นเองครับทุกคน ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบคนชนะแต่แบบ ไม่มีอะไรรองรับเลยเหรอแต่โค้ดที่พี่จะมาแจกในอนาคตเนี่ยมีรองรับสำหรับผู้ชนะอย่างแน่นอนฮะต่อไปเนี่ยสุดท้ายโค้ดสำหรับคนดูพอครบ 200,000 วิวหรือว่า 200,000 คนดูเนี่ยทุกช่องทางทั้ง 3 ช่องทางเนี่ยจะมีการแจกโค้ดแบบอัญเชิญ skin heroic นะฮะซึ่งโค้ดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีจำกัดนะฮะทุกคนคือ 4,000 โค้ดเท่านั้น ซึ่ง 4,000 โค้ดเนี่ยทุกคนอย่าคิดว่ามันเยอะนะฮะมันมีน้อยมาก แล้วเดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดนี้เนี่ยมาแจกแล้วก็รีบเข้าไปดูนะฮะโดยฉะนั้นวิธีที่พี่จะบอกได้ดีที่สุดว่าทุกคนจะได้อย่างแน่นอนในช่องพี่ เฉพาะคนที่ดูนะ ก็คือกดติดตามช่องพี่ไว้แล้วก็กดแจ้งเตือนที่สำคัญคอมเมนต์ช่องพี่ไว้ แล้วมันจะแจ้งเตือนทุกคนเองนะฮะให้กดไอ้แจ้งเตือนแบบเป็นแบบทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็หลายคนเนี่ยคงจะสงสัยใช่ไหมว่ามันมี skin อะไรแจกฟรีบ้างเดี๋ยวพี่ไปแนะนำกันต่อเลย skin แรกนะฮะที่แจกฟรีต้องบอกเลยตามภาพพื้นหลังนะฮะจะเป็น skin ลัมเบอร์ skin นี้นั่นเองฮะซึ่ง skin ลัมเบอร์ skin นี้เนี่ยมีชื่อแบบสวยงามว่าแมกมาลัมเบอร์หรือว่าเปลวเพลิงหรือว่าแบบแมกมาลาวานั่นเองฮะ นี่คือ skin ที่2นะฮะที่แจกพูดได้คำเดียวว่าสวยมากๆแล้วก็ skin นี้เนี่ยเมื่อก่อนต้องเติมคูปองเพื่อซื้อนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเอามาแจกแล้ว แล้วเราสามารถเปิดรับแล้วก็เลือกเองได้ด้วยนะฮะจากโค้ดโดยที่ไม่ต้องผ่านการลุ้นนะฮะทุกคนนี่จะเป็น skin ที่3นะฮะที่ได้มาจากโค้ดนะฮะ skin นี้เนี่ยพูดได้คำเดียวว่าชื่อมันสวยนะพี่ชอบนะมันชื่อว่าคาราเพสคิวกดของเรานั่นเองฮะทุกคนอาจจะสงสัยนะฮะว่ามันแจก skin ในระดับไหนพี่ต้องขอบอกเลยนะฮะว่า skin ทุก skin เนี่ยเป็นระดับ heroic แต่ว่าขอให้มันแจกเถอะเพราะบางคนเนี่ยได้เติมตังค์ซื้อไปในเมื่อก่อนนะฮะแต่ตอนนี้เอามาแจกฟรีแบบง่ายๆมาก skin ที่ 4 ของเราก็คือ skin นี้นะฮะที่มีชื่อว่าเซเลอร์บัตเตอร์ไฟหรือว่าบัตเตอร์ไฟในร่างของเซเลอร์มูนนั่นเองฮะทุกคน skin นี้ก็เมื่อก่อนถือว่าสวยนะฮะแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์แต่ว่าภาพพื้นหลังเนี่ยเหมือนมีดอกกลีบซากุระร่วงมาด้วยใช่ไหมสวยงามมาก อีกหนึ่ง skin ที่เขาแจกก็คือ skin ของน้องตัวเล็กหรือว่าน้องเตี้ยของเรานั่นเองฮะก็คือน้องอลิสที่มีชื่อว่า Explorer Alice นั่นเองฮะ skin นี้เนี่ยถือว่าสวยมากนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยถือว่ายอดฮิตมากๆอ่ะทุกคนอยากได้อยากซื้อมากอ่ะสาเหตุที่อยากซื้อก็คือไอ้วงแหวนสีเขียวๆเนี่ยแต่พักหลังๆเนี่ยเริ่มจะมาแจกนะฮะแต่ว่าไม่แจกบ่อยนะ skin นี้เนี่ยเหมาะสมมากนะฮะถ้าจะกดรับไว้เนี่ยและนี่คืออีกหนึ่ง skin ที่พี่บอกเลยว่าคนเมื่อก่อนเนี่ยหรือว่าคนยุคแรกๆที่ ยุคบุกเบิกเอา ROV ทุกคนยุคบุกเบิกบึกทุยบุกเบิกยุคบุกเบิกนะฮะอยากได้ skin นี้มากๆเพราะว่า skin นี้เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ไอตัว ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะใช้ไอเขาเรียกว่าอะไรวะชิ้นส่วนอะชิ้นส่วน skin ไปแลกมา แล้วไม่บางคนเนี่ยเอาเสียคูปองไปซื้อด้วยนะฮะและเมื่อก่อนเนี่ยหลักร้อย200 300เลย แต่ตอนนี้เอามาแจกกันแล้วฮะโอ้โห skin อีกหนึ่ง skin ก็คือ skin ของโอมา skin นี้นะฮะถือว่าสวยงามล้ำเลิศมากเพราะว่าใส่ที่เมื่อก่อนคนเนี่ยอยากได้ skin นี้ก็คืออยู่ที่ไอตัวค้อนของมันนะฮะเป็นค้อนของทอนี่เองนะฮะมันมีลักษณะที่แปลกไปจาก skin อื่นนะก็คือมันจะมีแสงไม่พอมันจะมีหนามด้วย แล้วก็ skin นี้เนี่ยเป็น skin ไวกิ้งนะฮะทุกคนนักล่ามังกรเอง <laughs> พี่เองก็เป็นหมามังกรนะโอ้ skin ถัดมาก็ถือว่าสวยมากนะ เป็น skin ของน้องไวโอเลตของเรานั่นเอง เมื่อก่อนก็ยังใช้คำเดิมอ่ะทุกคนว่าเมื่อก่อนคนก็อยากได้มากนะฮะสาเหตุที่อยากได้ก็คือตรงนี้นะ <laughs> มันล่อมันแพรมออกมานะทุกคน <laughs> โอ้ชักหน้าก็ถือว่าเท่นะฮะสำหรับ skin นี้ต้องบอกเลยว่า heroic ทุก skin ไม่มีเอฟเฟกต์โดยฉะนั้นอย่าคาดหวังให้มันมีเอฟเฟกต์นะฮะแต่ว่า skin ฟรีๆแบบนี้เนี่ยควรจะมารับเอาไว้นะฮะเพราะว่าโค้ดเนี่ย เอาง่ายๆเลยเว้ยทุกคนมันมีจำกัดโดยฉะนั้นกดติดตามช่องพี่ไว้เหมือนเดิมนะโอ้เจ้าแห่งพงไพรสวยหรือเปล่าไปหน้า skin นี้เนี่ยแล้วก็ไปหน้าในเพจนี้เนี่ยถือว่าโกงมากนะฮะถ้าทุกคนใช้ไอตัวพลังแฝงที่ชื่อว่าอาฟาต้าหรือว่าไอเกราะเขียวเนี่ยพูดได้คำเดียวว่ามันเด้งเลือดแบบรัวๆเลยอะเอา skin ตำรวจของเราเราต้องยืนตรงทำความเคารพวันทยาฮุด <laughs> skin ของโตโร่นะฮะมีชื่อว่าออฟฟิศเทโร่นั่นเองนะฮะชื่อแบบทำงานออฟฟิศแต่ว่าออกมาในแนวตำรวจได้ไงวะงงชิบหายเลย นี่คือ skin สุดท้ายสำหรับวันที่ 11 นะฮะก็คือ skin ของยอนเรานั่นเองฮะเป็น skin ที่แบบว่าพูดได้คำเดียวว่ามันมีลักษณะคล้ายๆไอตัวนินจายอนเว้ยธนูเป็นนินจาแล้วถ้าเข้าประชิดเพื่อนไม่แทงตายเหรอ <laughs> เรารู้จากโค้ดวันที่ 11 แล้วใช่ไหมฮะทุกคนต่อไปเนี่ยเป็นโค้ดวันที่ 10 ก็คือโค้ดเมื่อวานของเรานั่นเองฮะพี่ไม่แน่ใจนะฮะว่าคนดูเนี่ยถึง 200,000 หรือเปล่าแต่ต้องขอบอกนะฮะว่าคนดูเนี่ยถึง 150,000 คนแล้วก็พี่มีโค้ดทุกโค้ดในวันที่ 10 เนี่ยครบทุกโค้ดโดยฉะนั้นกดติดตามไว้นะฮะเดี๋ยวพี่จะมาปล่อยตอนประมาณช่วงบ่ายหรือว่าช่วงบ่าย 3นั่นเองฮะจะปล่อยทั้ง2โค้ดพร้อมไม่ใช่2โค้ดดิทั้ง2คลิปเนี่ยพร้อมกันเลยเพื่อไม่ให้ทุกคนมึนงงนะฮะว่าโค้ดเนี่ยมีลักษณะยังไงแล้วก็สามารถแยกกันดูได้นะฮะเพราะว่าพี่ไม่อยากให้ไปแบบแข่งแย่งกันอยู่ที่ไอตัวคลิปคลิปเดียวนะฮะไม่นั้นมันจะมีปัญหาได้นะทุกคนเพราะว่าคลิปมันจะค้างได้ทุกคนเด้อ <laughs> แล้วก็ต่อไปเนี่ยพี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าเผื่อว่าทุกคนเนี่ยมีโค้ดตราอัญเชิญเมื่อครบ 200,000 ของตัววันที่ 10 โดยฉะนั้นเนี่ยพี่จะมาบอกนะฮะว่าวันที่ 10 เนี่ยมีฮีโร่หรือว่ามี skin อะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องแลกนะฮะนี่เป็น skin แรกเลยนะฮะ skin ที่มีชื่อว่า Little Adventure ของตัว Phoenix นั่นเองนะฮะแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ skin นี้ซึ่งถ้าพี่มีโค้ดเนี่ยพี่รับก่อนน้องๆแน่นอน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอามาแจกต่อนะฮะถ้าพี่ได้โค้ดนี้มากดติดตามกันไว้แล้วก็กดแจ้งเตือนกันไว้ก็แล้วกันนะฮะ นี่ตัวฮีโร่ตัวถัดไปที่เขาแจกในโค้ดก็คือตัวเรียวมะนั่นเองนะฮะมี skin ที่ชื่อว่า Gunslinger นั่นเองฮะ skin นี้เนี่ยเป็น skin คาวบอยนะทุกคนแล้วก็ทุกคนสงสัยไหมว่าเรียวมะมันมีแขนอีกข้างไหมเนี่ยพี่สงสัยมาตลอดนะใครรู้ตอบหน่อยดินี่เป็นอีกหนึ่ง skin ฮะที่แจกฟรีพูดได้คำเดียวว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็น skin ที่แบบสวยงามมากแต่ว่า skin นี้เนี่ยเทียบไม่ได้กับอีกหนึ่ง skin นะก็คือ skin ข้างหลังนี่จะเป็น skin แบบว่าโคตรตำนานอ่ะใครมี skin นี้ก็ถือว่า rare นะเพราะว่ามันไม่ได้นำกลับมาขายหรือว่ามาแจกอีกแล้วนะฮะทุกคนแต่ว่า skin ที่เราได้ก็คือเป็นเปลวเพลิงแทนจะเป็นน้ำแข็งอ่ะทุกคนนี่จะเป็นอีกหนึ่ง skin ก็คือ skin ของนักดับเพลิงนะฮะที่มีชื่อว่าตัวโอเมนใช่ไหมวะไม่ใช่ <laughs> มีชื่อว่าอะไรวะพี่ลืมว่าเดี๋ยวขออ่านชื่อแป๊บตัวมอเรนของเรานั่นเองฮะหรือว่าตัวมะเร็ง โอ้โห skin นี้นี่เมื่อก่อนนี่ถือว่าซื้อกันแบบถล่มทลายมากอะแต่ตอนนี้แจกฟรีเฉย skin นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง skin แจกฟรีนะทุกคนเป็น skin กระต่ายของเรานั่นเองสวยนะ น้องสวยนะ แล้วก็เพจนี้เนี่ยน้องก็ถือว่าโหดนะ แต่ว่าเป็นตัวที่โหด late game นะทุกคนต้นเกมเนี่ยถือว่ากากนะฮะฟันสองซี่ของน้องเนี่ยใช้เฉาะหัวด้วย <laughs> ทุกคนโอ้ยจริงๆเนี่ยพี่ต้องขอบอกนะฮะว่ามี skin ที่แจกฟรีเนี่ยเยอะแบบมากๆแล้วก็เดี๋ยวพี่จะขึ้นชื่อให้ดูนะฮะโป๊ะนี่คือชื่อของ skin ที่เหลือนะฮะเพราะว่าพี่บอกตรงๆว่าพี่ตะโกนจนพี่เจ็บคอแล้วอะ <laughs> ใครรู้ว่ามันเป็น skin อะไรบ้างก็คอมเมนต์กันไว้นะฮะ แล้วก็ใครมีโค้ดอะไรแบบนี้เนี่ยคอมเมนต์กันไว้ได้เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนะฮะโอเคไหม แล้วก็โค้ดจากกิจกรรมที่แล้วเนี่ยเป็นโค้ดที่ใช้ในการแลก skin ที่เป็นไอตัว skin 9 skin อ่ะทุกคนสามารถทิ้งโค้ดไว้ได้ด้านล่างคลิปนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวพี่จะเป็นคนที่จะไปช่วยกดให้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดให้พี่ด้วยนะฮะ แล้วก็ช่วยกันกดโค้ดด้วย วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนฮะบ๊ายบายรักทุกคนอย่าลืมเข้ามาดูคลิปช่องพี่กันเยอะๆ ที่สำคัญเนี่ยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์กันไว้ด้วย แล้วก็กดติดตามไม่พอให้กดแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะฮะทุกคนจะได้รับโค้ดก่อนคนอื่นเขาเพราะโค้ดเนี่ยมีจำกัดมันมีทั้ง skin ฟรี 100%มีฮีโร่ฟรีแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีโค้ดแบบลดดาวกันดาวอะไรพวกนี้เนี่ยเยอะมากแล้วก็ที่ทุกคนอยากได้ที่สุดก็คือคัมภีร์ขั้นสูงเอาไว้สุ่มเว้ยวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนและรักเด็กๆทุกคนนะฮะจุ๊บปะจุ๊บปะจุ๊บปะ